Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ เคยคิดไหมคะว่าเราก็มีเส้นดีๆ สัญลักษณ์ดีๆ บนมือ ในลายมือเยอะแยะ แต่ทำไมถึงไม่รวยสักที ทำไมยังจนอยู่ ทำไมชีวิตยังลำบากอยู่ วันนี้นะคะจะขอนำเสนอเส้นของคนที่มีวาสนาดีนะคะ และทำไมชีวิตยังเจอกับอุปสรรค ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่รวยสักทีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาดูที่เส้นวาสนาค่ะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เส้นวาสนานะคะ จะเกิดจากตรงคนกลางมือนะคะ แล้วขึ้นไปที่เนินเสา ใครที่มีเส้นวาสนา ตรงชัดคม ไม่ได้บอกว่าเป็นคนลำบาก แต่เป็นคนที่มีวาสนาดีค่ะ ใครที่มีเส้นวาสนาเป็นคนวาสนาดี แต่ถ้าเส้นวาสนามีจุดบกพร่อง แสดงว่าชีวิตจะต้องเจอกับอุปสรรคนะคะ ดังนั้นใครที่เส้นวาสนาคมชัดตรงสวยแบบนี้ แสดงว่าเขาเป็นคนที่จะมีวาสนาดี มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เส้นวาสนาถ้าใครไม่มี ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวาสนานะคะ เราจะดูที่เส้นอาทิตย์ค่ะ เส้นอาทิตย์ตรงชัดสวย ไม่มีเส้นตัดขาด หรือมีเกาะนะคะ ก็แสดงว่าเป็นคนวาสนาดี เช่นเดียวกันค่ะ มีหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้ดี เกียรติยศชื่อเสียงดี มีความก้าวหน้า ชีวิตประสบความสำเร็จ มีความสุขได้ ร่ำรวยได้นะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูที่เส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาที่ดีก็ต้องไม่ขาดนะคะ และถ้าเส้นวาสนานั้นมีเส้นแยกขึ้นไป เส้นแยกนะคะ ขึ้นไปที่เนินพฤหัส เนินพฤหัสคืออยู่ใต้นิ้วชี้ หมายความว่าจะเป็นคนที่มี connection ที่ดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ มีชื่อเสียงที่ดี มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ อาจจะเป็นนักการเมืองนะคะ หรืออาจจะทำงานเป็นระดับหัวหน้านะคะ ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ ทำงานเพื่อสังคมนะคะ เป็นที่ยกย่องชื่นชมของคนหมู่มาก ร่ำรวยได้เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้าของผู้คนต่างๆนะคะ ชื่อเสียงดี มีเกียรติยศดีนะคะ หรือถ้าเส้นวาสนานะคะ มีเส้นแยกออกมา เส้นแยกนะคะ พุ่งไปยังเนินพุธ เนินพุธคือเนินใต้นิ้วก้อย เนินพุธคือเนินของ ธุรกิจการค้าการขายนะคะหมายความว่าเขาจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จมีความสามารถนะคะแล้วก็ความเฉลียวฉลาดในการที่จะ ลงทุนแล้วให้ได้กำไรงอกงามนะคะ ลงทุนน้อยได้มากมีคนคอย support ทางด้านธุรกิจการงานลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจนะคะลูกค้าเพิ่มพูนขึ้นการค้าการขายธุรกิจก้าวหน้ารุ่งเรืองขยายงานขยายสาขานะคะประกอบกับเป็นคนที่มี คำพูดที่ดีพูดเป็นปากเจรจาดีพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะดังนั้นการค้าการขายการเจรจาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจเพราะว่าก็ต้อง มี communication การติดต่อสื่อสารแล้วก็ต้องมี connection ด้วยนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่บ่งบอกว่า เจ้าของมือจะวาสนาดีถ้ามีเส้นย่อยแยกออกมาแบบนี้นะคะต่อไปค่ะ ถ้าใครที่มีเส้นอาทิตย์น่ะ ยาวนะคะจากกลางมือ พุ่งไปยัง เนินอาทิตย์แบบนี้นะคะเส้นอาทิตย์ที่ยาวแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะบ่งบอกว่าจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีเงินทองไม่ว่าจะทำงานประจำก็จะก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นไประดับที่สูงขึ้นเป็นระดับผู้บริหารได้เงินเดือนเยอะนะคะมีลูกน้องมีอำนาจนะคะหรือจะทำธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และถ้ามีเส้นเชื่อมนะคะมาเชื่อมระหว่างเส้นวาสนากับเส้นอาทิตย์ก็ยิ่งดีค่ะนะคะวาสนาดี นะคะส่งผลให้ชีวิตมีอำนาจวาสนา มีความร่ำรวยประสบความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะทำให้ดวงชะตานั้นพุ่ง เจริญรุ่งเรืองได้นะคะ ต่อไปค่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าทำไมถึงยังไม่รวยสักทีถ้าหากมีเส้นแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีเส้นวาสนา ขาดกระท่อนกระแท่นนะคะแบบนี้ อาจจะ ขาดมากขาดน้อยขาดท่อนเดียวขาดสองท่อนบ่งบอกถึงความไม่ดีค่ะตรงช่วงที่ขาดนะคะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตกงานเปลี่ยนงานนะคะมีอุปสรรคในหน้าที่การงานทำให้ต้องหยุดชะงักชีวิตติดขัดชีวิตหยุดชะงักนะคะ ถ้ามีเส้นวาสนา ตรงก็จริง แต่มีเส้น มาตัด ขาดมาขวางแบบนี้นะคะบ่งบอกว่า ชีวิตจะมีอุปสรรคนะคะการงานมีเต็มไปด้วยปัญหา ทำอะไรก็มักจะเกิดปัญหามีความขัดแย้งมีคนขัดแข้งขัดขามีคนอิจฉาริษยาทำให้ไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะคะแต่ก็สามารถที่จะข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาได้นะคะแต่ก็ยุ่งยากค่ะนะคะชีวิตค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะนะคะ แล้วถ้าเส้นวาสนา มีลักษณะเป็นเกาะ มีช่องว่างแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า ช่วงอายุที่มีลักษณะที่ไม่ดีแบบนี้ที่เป็นเกาะเนี่ยนะคะ ช่วงนั้นชีวิตเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นมรสุมชีวิตก็ดีไม่ว่าจะเป็นปัญหามืดแปดด้านก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีปัญหาฟ้องร้องนะคะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานทำให้ ถูกลดเงินเดือนนะคะหรือว่าออกจากงานนะคะทำให้ชีวิตนั้น พบกับ อุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอะไรอีกที่ทำให้ไม่รวยนะคะเส้นอาทิตย์ขาดค่ะ เส้นอาทิตย์ขาด ชีวิตเจอกับ อุปสรรคชีวิตเจอกับปัญหานะคะ ชื่อเสียงไม่ดี ถูก ใส่ร้ายป้ายสีเสียชื่อเสียงเสียเกียรติยศหน้าที่การงานถูกบั่นทอนนะคะถูก สาดโคลนใส่ เก้าอี้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีคนเลื่อยขาเก้าอี้สั่นคลอนนะคะประสบ โชคร้ายต่างๆทำให้ต้องสูญเสียเงินทองนะคะนี่คือลักษณะที่ไม่ดีรวมถึง ถ้าเส้นอาทิตย์มีเกาะด้วยนะคะมีเกาะแบบนี้ด้วยก็บ่งบอกว่า ชีวิตจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาเจอกับเรื่องวุ่นวายต่างๆนานานะคะ ถ้ามีเส้น ตรงเนินศุกร์นะคะ แบบนี้ด้วยตัดแบบนี้ด้วยยิ่งไม่ดีค่ะนะคะเส้นขวางแบบนี้คืออุปสรรคคือปัญหาคือความวิตกกังวลเครียดคิดมากเจอกับเรื่องวุ่นวายนะคะชีวิตไม่มีความสุข และถ้าเส้นหัวใจมีเส้นโค้งลงแบบนี้อันนี้คือเกิดปัญหา ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักความรัก ที่ไม่สมหวังอกหัก แฟนไม่ดีคู่ครองเบียดเบียนเอาเปรียบทำให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ชีวิตคู่แย่ มีอุปสรรคนะคะได้คู่ไม่ดีค่ะ เอาละค่ะ ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้ทุกคนพอได้เห็นนะคะว่าเราก็มีสัญลักษณ์ดีๆเส้นดีๆเยอะแยะมากมายทำไมชีวิตเรายังถึงจนถึงยังทุกข์ไม่สุขสักทีไม่สมหวังสักที ต้องดูหลายๆเส้นประกอบกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไปโฟกัสเส้นใดเส้นหนึ่งที่ดีแล้วชีวิตจะดีมันไม่ได้หมายความแบบนั้นทุกเส้น ในมือส่งอิทธิพลต่อเจ้าชะตาค่ะทั้งเส้นที่ดีและเส้นที่ไม่ดีและก็ไม่ได้ค่ะหมายความว่าถ้าชีวิตมีเส้นแย่ๆเยอะหมายถึงชีวิตจะย่ำแย่ นะคะเส้นดีๆที่เรามีก็จะส่งผลที่ดีต่อชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างลายมืออันนี้ก็ถือได้ว่ามีเส้น ที่ดีและไม่ดีนะคะหลายๆเส้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ลายมือนี้ ที่เป็น case study ให้ดูเนี่ยเส้นชีวิตดีนะคะหมายความว่าชีวิตราบรื่นชีวิตแข็งแรงนะคะชีวิตที่มีความสำเร็จนะคะเป็นขั้นเป็นตอนตามช่วงวัยเหมือนคนปกติและก็สุขภาพก็แข็งแรงนะคะเพราะว่าเส้นชีวิตไม่ได้ถูกตัดหรือว่ามีเกาะใดๆเส้นสมองนะคะเส้นสมองเดี๋ยวขออนุญาต เส้นสมองยาวหมายความว่าการศึกษาดี เฉลียวฉลาดแล้วก็มีเส้น แยกออกมาแบบนี้นะคะก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่ สมาร์ทฉลาดมีทักษะเก่งหลายๆด้านนะคะอาจจะมีความเชี่ยวชาญ2ด้านทั้ง ศาสตร์และศิลป์หรือว่าอาจจะทำงาน2อย่างไปพร้อมๆกันเพราะว่าเป็นคนที่เก่งนะคะทำทั้ง ธุรกิจหลักแล้วก็ทำทั้งงานเสริมแล้วก็มีธุรกิจเสริมอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นใจนะคะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วก็แยกออกแบบนี้เส้นใจไม่ได้มี อะไรที่ติดขัดก็ถือได้ว่าดวงความรักราบรื่นค่ะได้คู่ชีวิตที่ดีนะคะ เส้นวาสนาพุ่งตรงไป นะคะยังเนินเสาค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ มีเส้นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปด้วยนะคะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีหน้าที่การงานมั่นคงมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะอาจจะทำธุรกิจก็ได้ค่ะเพราะเขามีเส้นพุธหลายเส้นแบบนี้นะคะมีหัวทางด้านธุรกิจนะคะทำมาค้าขึ้น ทำน้อยได้มากนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีสี่เหลี่ยมที่อยู่บนเนิน พฤหัส มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายและอุบัติเหตุนะคะถือได้ว่าชีวิตมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะบุญบารมีเก่าดีนะคะส่งเสริมให้เป็นผู้นำเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตามีคนยอมรับมีคนเลื่อมใสศรัทธานะคะแต่ว่าเส้นที่ไม่ดีก็มีนะคะเขาก็มีเส้นที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะเส้นที่ออกมาเป็นอุปสรรคต่างๆนะคะขวางชีวิตเขาตัดผ่านแบบนี้ ก็บ่งบอกว่าชีวิตเขาก็เจออุปสรรคเจอปัญหาเหมือนกันนะคะอยู่ที่ช่วงชีวิตอาจจะเป็นช่วงต้นๆชีวิตค่ะเจอกับอุปสรรคเจอปัญหาเพราะว่าเส้นชีวิตเจอเส้นตัดเส้นสมองเจอเส้นตัดนะคะแล้วรวมถึงเส้นวาสนาที่เจอเส้นตัดด้วยในช่วงชีวิตนะคะถ้าเวลาจะนับช่วงชีวิตว่าเจออุปสรรค ตอนไหนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มนับตั้งแต่ต้นเลยนะคะในเส้น ชีวิตก็ต้นนะคะ1 2 3มาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือประมาณช่วงวัย30นะคะ28 30 35 40เนี่ยมาเรื่อยๆนะคะมาจนถึง70ตรงด้านโคนมือนะคะเส้นสมองก็เหมือนกันก็นับมานะคะ1 5นะคะไปเรื่อยๆทีละ7ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ส่วนเส้นใจก็นับบริเวณนี้ตั้งแต่1แล้วขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถ้าบริเวณนี้ก็ประมาณ25 30 35 40มาเรื่อยๆนะคะก็บ่งบอกว่าดวงชะตานะคะในแต่ละช่วงวัยนั้นถ้ามีเส้นตัดก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาเจอเรื่องของ สิ่งที่มาทำให้ชีวิตติดขัดนะคะการเงินติดขัด แต่เขาก็เป็นคนที่มีรายได้ดีนะคะเขามีเส้นตรงนี้นะคะเป็นเส้นรายได้นะคะรายได้เข้ามาเรื่อยๆเป็นคนหาเงินเก่งแต่เส้นขวางเขาก็เยอะเหมือนกันเขาก็เป็นคนเครียดง่ายเป็นคนคิดมากนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะเส้นสุขภาพ ขาดกระท่อนกระแท่นเจ็บป่วยออดออดแอดแอดหรืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะพอที่จะเป็นไกด์ไลน์ในการที่จะไขปัญหาว่ามีเส้นดีๆสัญลักษณ์ดีๆบนมือเยอะแยะแต่ทำไมชีวิตยังลำบากอยู่ยังไม่รวยสักทีนะคะก็ต้องดูเส้นอื่นที่เป็นเส้นไม่ดีประกอบด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้อง ฝากติดตามนะคะว่าในคลิปหน้าจะมีสาระดีๆนะคะอะไรมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ของการดูลายมือทำนายชะตาชีวิตกันบ้างนะคะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ